จัดฟันแบบไหนดี สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์พลกร บูรณะประเสริฐสุข ทันตแพทย์สาขาทันตกรรมจัดฟัน โรงพยาบาล Phyathai 2 ครับ โดยทั่วไปการจัดฟันมี 2 แบบครับ ก็คือการจัดฟันแบบติดแน่น และการจัดฟันแบบถอดได้ครับ เครื่องมือจัดฟันแบบติดแน่น เป็นอุปกรณ์จัดฟันที่แปะอยู่บนผิวฟัน และมีลวดร้อยอยู่บนอุปกรณ์ครับ ซึ่งลวดนี้จะมีความโค้งและสามารถที่จะทำให้ฟันเรียงเป็นระเบียบตามลวดได้ในระบบนี้สามารถแบ่งออกเป็น 2 ระบบด้วยกันก็คือ แบบใช้ยางและแบบไร้ยางครับ โดยระบบที่มีการใช้ยางมัดลวดนั้นเนี่ยเป็นที่นิยมและมีมานานแล้วนะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยมีข้อดีก็คือมีประสิทธิภาพ ราคาย่อมเยา มีสีให้เลือกก็เป็นกำลังใจให้แก่คนไข้นะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียก็คือ ตัวยางอาจจะมีการเสื่อมหรือมีการขาดได้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้ฟันหลุดออกนอกแนวของลวด และทำให้การจัดฟันนั้นช้าลงครับ อีกระบบที่ว่าก็คือระบบไร้ยางครับ ระบบนี้จะมีลักษณะของตัวอุปกรณ์เป็นท่อและมีลวดร้อย ตัวลวดจะถูกล็อกได้โดยตัวอุปกรณ์จัดฟันเองเลยครับ เพราะฉะนั้นระบบนี้เนี่ยคุณหมอจัดฟันสามารถที่จะดึงฟันได้อย่างเบาๆ และฟันก็จะเคลื่อนได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าตัวลวดนั้นจะหลุดออกจากตัวอุปกรณ์ครับ จึงมีการพัฒนาเครื่องมือจัดฟันอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นพลาสติกใสครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้ มีความยืดหยุ่นและให้แรงในการเคลื่อนฟันแบบเบาๆครับ เครื่องมือจัดฟันแบบนี้มีข้อดีก็คือใสแทบจะมองไม่เห็นอุปกรณ์ ถอดทำความสะอาดได้ คนไข้ไม่จำเป็นที่ต้องใช้อุปกรณ์ในการทำความสะอาดเพิ่มเติม ใช้ระบบเทคโนโลยีของคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยวางแผนในการจัดฟันทำให้คนไข้สามารถทราบระยะเวลาในการจัดฟันแบบคร่าวๆได้ และที่สำคัญคืออาจจะไม่ต้องมาพบคุณหมอทุกๆ เดือนแล้ว สามารถที่จะมาพบคุณหมอได้ทุกๆ 2-3 เดือนครับโดยสรุปแล้วไม่ว่าคนไข้จะเลือกอุปกรณ์จัดฟันแบบใด คุณหมอจัดฟันก็สามารถที่จะให้การรักษาจัดฟันได้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ปัจจัยในการเลือกอุปกรณ์ก็ขึ้นอยู่กับ 1. ความจำเป็นหรือความต้องการที่จะไม่ให้เห็นอุปกรณ์จัดฟันหรือไม่ 2. ความสะดวกสบายของตัวอุปกรณ์ที่อยู่ภายในช่องปาก ไม่ต้องการให้เกิดการระคายเคืองภายในช่องปาก 3. การทำความสะอาดที่ง่ายขึ้น และ 4. ข้อสำคัญที่สุดก็คืองบประมาณที่คนไข้สามารถที่จะ support ไหวครับ